สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขคนเด้อครับ มื้อนี้ผมTUTA Farmนะครับสิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิงนะครับว่าหญ้าพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ริบนะครับหนึ่งเดือนนะครับผมมันเป็นจังไดนะครับผมผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับว่าหญ้าหนึ่งเดือนแต่ละฤดูกาลก็สิมีความใหญ่ความยาวที่ค่อนข้างที่แตกต่างกันนะครับผมบ่ว่าหญ้าหนึ่งเดือนมันสิเท่ากันทุกรุ่นนะครับผมมันก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยนะครับว่าจะเป็นน้ำปุ๋ยนะครับสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัชพืชน้ำนะครับผมอันนี้นะครับก็คือเป็น ช่วงหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวนะครับดินก็สิเริ่ม เริ่มแข็งเริ่มแห้งแล้วนะครับผมมันก็จะ เจริญเติบโตค่อนข้างที่จะช้านะครับผมเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับมาอัปเดตเบิ้งนะครับว่า หญ้าเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับมันยังแตกกอดีบอนะครับผมมันยังให้ผลผลิตดีบอนะครับผมนี่นะครับหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนหนึ่งเดือนนะครับผมนี่นี่ครับพ่อพี่น้องความสูงนะครับก็จะอยู่ประมาณอ่าขันสุภาพเขาปล่อยลงมันบ่ครับก็จะอยู่ประมาณระดับอกแต่ขันเขาตั้งขึ้นนะครับก็จะอยู่ประมาณระดับ อ่าหัวเขาได้นะครับผมอันนี้นะครับ อ่าแล้วก็คือการให้น้ำนะครับช่วงนี้เขาให้จังใดนะครับเขาก็อ่าสูบน้ำมาจากคลองนะครับผมแล้วก็เอามาใส่โดยตรงเลยนะครับผมและที่สำคัญเขากับมาเบิงจากลักษณะดินนะครับขั้นดินแห้ง ขั้นดินแห้งลักษณะนี้นะครับเขากับ สูบน้ำให้ได้เลยนะครับผมเขาสิบ่ได้กำหนดว่าสิจากมือจากมือนะครับเขากำหนดแค่เขาเบิ่งจากลักษณะดินนะครับคันดินแห้งนะครับเขากับมีการสูบน้ำให้นะครับเพื่อที่จะให้ต้นหญ้าของเขานะครับมีการเจริญเติบโตนะครับผม นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมสียางถ้ายางว่าเบิ่งระบบน้ำนะครับนี่ครับก็จะสูบมาจากคลองนะครับข้างๆนะครับแล้วก็สูบลงมาแล้วก็ปล่อยให้มันท่วมบริเวณนี้เลยนะครับผมมันก็จะชุ่มชื่นนะครับ เราเฮาบ่จำเป็นต้องอ่าให้ทุกมื้อนะครับผม นี่ครับหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ นี่เดี๋ยวผมสิพีให้เบิ่งนะครับผม ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือช่วง หน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวก็ยังงามอยู่นะครับผม นี่ครับ อ่า นี่ครับการแตกกอนะครับแตกกอแตกนอแตกแหนง นะครับ อันนี้ก็เป็นเดือนกว่าๆแล้วนะครับท่วมหัวยืนมือนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ถ้าเป็นท่อนพันธุ์นะครับ ในการจำหน่าย ครับ อันนี้ก็เป็นท้ายเขื่อนคือกันนะครับก็มีการแตกกอค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ออกดอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลของการออกดอกของท้ายเขื่อนนะครับ มันก็จะออกดอกเป็นธรรมดานะครับพี่น้องก็บ่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวผมสิพายางเบิ่งทั่วๆนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด โอเคครับ คลิปนี้กะพอแค่นี้กันเด้อครับคันพี่น้องถึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับTUTA Farm ในเด้อครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ให้กับพี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ